ประกาศออกมาแล้วในการที่ให้ใส่เสื้อเหลืองใส่โลโก้อะไรเนี่ยนะแต่ถ้าเราจัดงานใหญ่เนี่ยนะแล้วมันออกทีวีด้วยแล้วมันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องถึงท่านก็จะกลายเป็นอาจจะข้อตำหนิ
กล้องทางซ้ายก็ต้องขึ้นลงลงสัญลักษณ์หรือเปล่า
คือคืออย่างน้อยผมว่าเข้างานหรืออะไรก็แสง คือต้องมีนะต้องมี
พอดีเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านภาพนะ
คือดูแล้วมันมันไม่ไม่มีไม่มี
ลองนำเสนอรูปแบบเราแล้วก็นำเรียนทางสำนักดูไหมอย่างน้อยก็เผื่อได้เชื่อมกันว่าเราควรจะต้องทำในรูปแบบไหนแล้วก็ขอใช้ตามยาว เนี่ยแล้วต่อไปเราอาจจะได้ ราชวงศ์นี้ เขาก็จะโอนไปให้ราชวงศ์เดิมอะไรเงี้ยในวังว่าไม่มีใครตัดสินใจได้ แล้วก็เลยล้มเลิกไป เลยเงียบไป ช่วย
สารคดี
เรื่องการฉลอง เจ็ดสิบสองพรรษานี้แล้วล่ะทีเนี้ยในฐานะของสมาคมกีฬาผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะทำหนังสือ ขออนุญาต อันเนี้ย อย่างเป็นทางการ เพื่อจะได้ เหมาะสมแล้วก็เราสามารถที่จะสบายใจในเรื่องของการจัดงาน
จุดเชื่อมของเขาให้เราได้รู้ว่าเออเขาคนนี้นะวิธีการทำนี้มันคือเราจะได้คุยเรื่องอื่นไปด้วย
ทำยังไง นะเอาเรื่องเดิมกลับมาใช้หรือว่า คนแนะนำอาจจะบอก ราชการเดิมไม่ต้องแล้วก็ทำเรื่องมาใหม่เลยต่อหรือว่าประสานงานกับใคร เบื้องต้น แล้วก็ว่า โอมีก็ประสานงาน
เราลอง
ถ้าเราจะเอาพิธีกรอยู่นี่นะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วภาพรวมเนี่ย
มาแล้ว
เราจะตัดเราจะตัดส่งก็ได้เพราะว่ามันไอ้ทั้งผมมันสวิตช์ไปได้ ภายในวงกลมเนี่ย ไอ้นี่ก็สามารถเป็นเป็นคน
อันนี้ซื้อเลยแต่แต่แต่
ไอ้พวกนี้ก็คือ ไอ้ทำผมทำ
อ่า
แต่ของพี่มาทีเหมือนไอ้ไตเติ้ลน่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วคุณว่าเลย จะพากอะไรมาก็พากให้เสร็จเลย
โอเค เรา
แต่แต่อันนี้ขนาดสด
เราไม่มีนะว่า
ขนาดสดผมจะวุ่นนี่เลยมีคอมหลายตัวสวิตช์สวิตช์อีกกล้องน่ะหนึ่ง
ภาพเคลื่อนไหวหมดนะ โอเค อ่าโอเค ตัวซื้อต้องแยกวินโดว์ ขึ้นหกต่อเก้าอะไร เอามา เดี๋ยว พี่ตุ๋ยสิบหกต่อเก้าหรือเปล่า
เดี๋ยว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 บทบทลงค่อยว่ากันไอ้ไอ้สี่เมตรเนี่ย สี่เมตรครึ่งหรือสี่เมตรเนี่ยยังไม่แน่นอนนะแต่มันคือพันพันแปดสิบ
อ่า
มาตรฐานมาของที่เราไปถ่ายพันแปดสิบเนี่ยมาตรฐานที่เราไปถ่ายมามันก็จะยาวประมาณนี้
อ่าฮะ
ถ้าถ้าจอเรายาวเต็มอย่างนี้นะ
อ่า
มันก็จะยาวประมาณนี้
อ่า
มันก็เลยเอาพันแปดสิบ เป็นหลักแล้วก็
นักกีฬาคนที่
แล้วก็แบ่งแบ่งภาพ
ยอดเยี่ยม ซึ่งมีผู้ที่
แบบ Windows อ่ะ
อ่าเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วพี่
ต่อไปนี้ค่ะ